เดี๋ยวมีสไลด์ต่อใช่ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วถึงตรงนี้ก็จริงๆก็เผื่อว่าใครๆอยากจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ยินดีเลยนะครับ
เมื่อกี้บก.เล็กจะถามอะไรนะน้องแสบครับถามเลย
เดี๋ยวผมถามก่อนแล้วกัน
ครับ
ตัวแพลตฟอร์มเนี้ยผมเข้าใจว่าแบบถ้าเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะใช้
ครับ
งานมันง่ายแต่ถ้าแบบคนที่เขาเป็น SME ที่อาจจะเป็นสายการผลิตธรรมดาแต่ว่าอยากปรับธุรกิจแล้วเขาไม่มีความรู้ทางเทคโนโลยีเท่าไหร่เนี่ยเขาจะสามารถใช้งานมันได้ง่ายไหมครับ
ครับจริงๆแล้วตอนที่เราออกแบบ ICP นะครับเราบอกว่า
ครับ
ให้มันใช้งานได้ง่ายอยู่แล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงทำออกมาเป็น9ช่องให้คนเนี่ยแล้วก็
อืม
9ช่องเนี่ยก็มีคำอธิบายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเราก็มีตัวอย่างเลยนะครับก็คือ
อืม
ความตั้งใจของเราคือเราอยากจะแจกไอ้ตัว ICP เนี่ยออกไปฟรีเลยนะครับคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เพื่อจะไปแก้วิกฤตในช่วงนี้ของตัวเองนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราก็เลยพยายามจะอธิบายทุกช่องอย่างละเอียดพร้อมยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยนะครับว่าแบบทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันคิดยังไงทำยังไงพร้อมยกตัวอย่างผมคิดว่า
อืม อืม
เขาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ที่คุณทรงกฎถามว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งละ
ครับ
ผมคิดว่าเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราก็คงไม่ต้องการให้เขาไปทำถึงขั้นที่ว่าถ้าเป็น SME ใช่ไหมไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าไปเขียนเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาเลยนะทำ
อืม อืม
ระบบจ่ายชำระเงินอะไรให้มันยุ่งยากพยายามดึงเอาสิ่งที่มันใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับเช่นอาจจะใช้ messaging platform ใช่ไหมฮะใช้
ครับ
QR payment อะไรที่
ที่เขามีอยู่อืมครับ
เขาใช้แล้วอ่ะ ไม่ต้องไปตีลังกาคิดในมุมเทคโนโลยีคือ
ครับ
คำว่าเทคโนโลยีที่เราเขียนไว้ใน Canvas ของเราเนี่ยเพื่อจะให้เขาตระหนักเฉยๆครับว่าเฮ้ยอย่าไปทำออฟไลน์เยอะนะเพราะว่าออฟไลน์มันยากแล้วมันจะโตช้ามันจะไม่ทัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเอาดิจิตอลเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มัน
อืม
advance นะผมว่าอันนั้นเป็นความตั้งใจของเรานะครับ
อืม อืมครับอันนี้เห็นภาพชัดเจนเหมือนกันเมื่อกี้ที่ดร.อธิบาย จากตัว Canvas ตัวนี้ออกมา มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามถูกหรือเปล่าถูกไหมครับคือเรามีหัวข้อแล้ว what how ต่างๆแล้วเราตั้งคำถามถูกหรือเปล่าแล้วก็ ต้องเข้าใจสถานการณ์จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวมโนกันเกินไปว่าฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เอาสถานการณ์จริงมาวัดกันแล้วก็เป็นความจริงเหมือนกับ Business Canvas ที่เขาใช้กันซึ่งเข้าใจว่าผู้ประกอบการหลายคนเคยผ่านเรื่องของ Business Canvas มาแล้วโมเดล Canvas ตัวนี้นะครับใช่ไหมฮะ น้องเล็กเมื่อกี้จะถามได้ไหม
ใช่ครับจริงๆแล้วผมว่าของเราเองแม้กระทั่งคือก่อนที่เราจะเอา
ครับ
ICP มาใช้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว
ครับ
Canvas เนี่ยเราเองเนี่ยก็ทดลองกับตัวเราเองก่อนนะครับ
ครับ
แปลว่าคือก่อนที่เราจะกล้าเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปแชร์ให้ชาวโลกใช่ไหมครับเราก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ยตัว Rise เองเนี่ยก็ใช้จริงๆผมอยากให้คุณจินช่วยขยายความตรงนี้เพราะจริงๆแล้วคุณจินเนี่ยก็หลังจากที่เราคุยกันใช่ไหมครับเราก็บอกว่า
ครับ
เราต้องใช้เองก่อนนะครับผมก็เลยคุยกับคุณจินนะคุณฝนบอกว่าถ้าเราใช้เองก่อนได้แล้วมันทำได้จริงเนี่ยแล้วมันช่วยแม้กระทั่งเพราะ
อืม
RISE เองเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะส่วนหนึ่งที่ RISE ทำอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของตัว RISE University เป็นเหมือนวิทยาลัยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะว่าคนก็มาเรียนไม่ได้เดี๋ยวผมให้คุณจินขยายความตรงนี้นิดนึงว่าโอ้โหมันกระทบกับเรายังไงแล้วเราทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับเชิญคุณจินเลยครับ
น่าจะมีภาพนี้ครับ
ครับ
จากที่เมื่อสักครู่คุณหมอคิดได้ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
เรื่องของการใช้ ICP แล้วก็ตัวอย่างที่หมอคิดยกมาเนี่ยเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของธุรกิจฟิตเนสถูกไหมคะ
ครับ
จริงๆเป็นเรื่องที่จะว่าบังเอิญก็ได้เพราะคล้ายกันมากๆกับ RISE จริงๆก่อนหน้าที่จะฟังเนี่ยเราก็นึกไม่ถึงนะว่าเราจะมีความคล้ายกับธุรกิจฟิตเนสได้ขนาดนี้
<laughs>
เพียงแต่ว่าแทนที่เราจะช่วยให้คนหุ่นดีแล้วก็ฟิตมากขึ้นใช่ไหมคะแต่เราช่วยให้คนสร้างนวัตกรรมได้นะคะแล้ว
ครับ อืมครับ
นวัตกรรมนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับฟิตเนสเลยคือคุณฟังอย่างเดียวคุณก็ไม่ผอมเนอะ คุณดูวิดีโออย่างเดียวคุณก็จะไม่ผอมเนอะคุณต้องทำคุณต้องลงมือทำแล้วคุณต้องมี
อืม อืม
mentor ที่คอยอยู่ใกล้ชิดกับคุณเพื่อที่จะคอยบอกคุณด้วยว่า ถ้าคุณควรจะเริ่มจากท่านี้ท่านั้นคุณต้องปรับยังไงนะคะเพราะฉะนั้นมันมีความคล้ายกันอยู่ค่อนข้างมากทีนี้จินอาจจะไม่ได้ย้ำไปจนถึงว่าต้องเดินตามICP
ครับ
plan ยังไงแต่ว่าอาจจะขอเจาะลงไปเลยว่าในชิ้นที่สำคัญสำคัญเนี่ยเมื่อเราเริ่ม identify หรือว่าระบุปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราจำเป็นใน ของธุรกิจเนี่ยที่ยังจะต้องเดินหน้าต่อไปเนี่ยแน่นอน cash flow เราให้เราสามารถที่จะ
อืม
ให้บริการได้บริการ ในเรื่องของการให้จัดการจัดเวิร์กช็อปอบรมด้านนวัตกรรมแบบลงมือทำเนี่ยทำยังไง
อืม
จะยังทำให้มันเกิดขึ้นต่อไปได้นะคะเพื่อเลี้ยงบริษัทต่อไปนี้เราก็เลย zoom in เข้ามาค่ะในเรื่องของไมค์
ครับ
ตั้งปัญหาให้ถูกปัญหาจริงๆคือไม่ใช่คนมาอบรมไม่ได้นะคะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าคนไม่มีช่องทางในการเข้าถึง การเรียนออนไลน์ด้วยการเรียนออนไลน์เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไปถึงทางเลือกต่างๆเต็มไปหมดเลยคุณดู YouTube อยู่ที่บ้านก็ได้คุณอ่านหนังสือก็ได้นะคะหรือมีแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ต่างๆเต็มไปหมด แต่ทำไมล่ะทำไมการเรียนออนไลน์ต่างๆเหล่านี้มันถึง ถ้าเกิดคุณไปดูสถิติเนี่ย หลายครั้งเนี่ยคนที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยมีอัตราส่วนในการที่จะเรียนจนจบคอร์สเนี่ยอาจจะมีไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำมันเป็นเพราะอะไรปัญหาจริงๆมันคืออะไรนะคะเราก็เลยลองมาตั้งสมมติฐานแล้วก็ทำการทดลองกันขึ้นมาดูนะคะเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยมันต้องบังคับใจตัวเองเยอะมากเลยนะมันต้องมีระเบียบวินัย มันเหงาด้วยนะแล้วก็โอ้โหบางครั้งเรียนแล้วยากแล้วก็ไม่รู้จะถามใครใช่ไหมคะทีนี้งั้นถ้าเกิด ประสบการณ์อย่างนี้ประสบการณ์ในการได้รับการ coaching หรือมีเพื่อนหรือมีคนให้ถามคล้ายๆกับการเรียน
ครับ อืม
ฟิตเนสเนี่ยแหละค่ะเหมือนกับการไปเข้าฟิตเนสเนี่ยเราจะยัง deliver ประสบการณ์แบบนี้ได้ยังไงเอามาใช้กับ RISE ยังไงเพราะฉะนั้น RISE ก็เลยออกแบบ คอร์สเรียนออนไลน์ของ RISE นะคะให้มันเป็น experiential learning หมายความว่าเป็นการเรียนแบบลงมือทำปฏิบัติจริงพร้อมกับโค้ชแล้วก็ mentor ที่คอยให้ feedback กับนักเรียนจริงๆและในขณะเดียวกันเนี่ยนักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียวนัดเวลากันเข้ามาปุ๊บเหมือนกับการที่เรากำลังทำการสัมภาษณ์ออนไลน์อย่างนี้นะคะมีทุกท่านเข้ามาพร้อมกัน
อืม ครับ
11 โมงกันนะเจอกัน
อืม อืม
นะคะทุกคนเปิดกล้อง ปิดไมค์บอกให้ทำอะไรก็ทำอันนี้คือสูตรที่เราได้ทดลองแล้วก็ค้นพบกันมาว่าถ้าเกิดมีการเปิดกล้องมันจะมีความแบบว่ากดดันเพราะเพื่อนเรากำลังทำอยู่นะเพื่อนเรากำลัง present อยู่เราต้องตั้งใจนะคะตรงนี้คือสิ่งที่เรากลั่นออกมาในมุมของ RISE จากการทำทดลองทำคอร์สออนไลน์มาสักพักหนึ่งเนี่ยทำให้เราจับจุดตรงนี้ได้นะคะก็จากเดิมถ้าเกิดเรามองว่า
<chuckles> อืม
นำคอร์สขึ้นออนไลน์หมายความว่าแค่ถ่ายวิดีโอแล้วก็นำขึ้นออนไลน์ถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหา
ครับ
ของนักเรียนของผู้ที่สนใจจะฝึกทำงานนวัตกรรมจริงนะคะ RISE ก็เลยปรับหลักสูตรนะคะก็คือเป็นโอเคทุกคนเข้ามาเรียนนะมาเรียนออนไลน์ในลักษณะนี้แต่ทุกคนเปิดกล้องนั่งทำกิจกรรมพร้อมๆกันมี instructor คอยสอนจากนั้นมีการจัดเป็นกลุ่มย่อยๆด้วยแล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะมี
อืม
mentor เข้าไปประจำนะคะทุกๆคนในกลุ่มจะต้องถูกเรียกขึ้นมา
อืม
present งานที่ตัวเองกำลังทำแยกย้ายทำ5นาทีแล้วก็เปิดกล้องเพื่อโชว์ผลงานของกันและกันแล้วก็นำกลับมา
อืม
present ในกลุ่มใหญ่นะคะตรงนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้เจาะลงไปจนถึงระดับการปฏิบัติงานจริงนะคะมากกว่าแค่
อืม
mindset มากกว่าแค่ว่า
อืม
ภาพใหญ่โอเคเราต้องเปลี่ยนเราต้อง go ออนไลน์แต่เราต้องไปให้ถูกจุดด้วยว่า ปัญหาของผู้บริโภคในการเรียนออนไลน์คืออะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหาและเข้าไปถึงจุดนั้นได้ยังไงนะคะ
อืม อืม
นี่ในเชิงของ รูปแบบแน่นอนคลาสเรียนพอเป็นออนไลน์ปุ๊บนะคะเราอาจจะถ้าเกิดปกติที่ RISE จัดเนี่ย
ครับ
เราเรียนเป็นวันๆเรียนแบบเข้มข้น1วัน2วันอันนี้พอเป็นออนไลน์ถ้าเราเรียนกันเป็นวันๆเนี่ย
อืม
น่าจะยากมากเลยมันผู้คนอาจจะเบื่อนะคะเราต้องซอยย่อยๆนะคะจัดเป็นคลาสเล็กๆแล้วจัดเป็นซีรีส์หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือเป็นกลยุทธ์ที่เราต้องคิดต่อไปว่าปรับยังไงเพื่อให้โดนใจของผู้บริโภคนะคะ
อืม อืมครับเห็นภาพเลยนะครับเพราะ ว่าการสอนออนไลน์มันมีหลายรูปแบบบางอาจารย์บางท่านก็ เอาวิดีโอเดิมขึ้นไปแล้วก็ปล่อยให้ดูกันไปแล้วก็จบแล้วก็ไปทำการบ้านมาบ้างอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ประเด็นหนึ่งที่คุณจินยกมาคือหัวข้ออันหนึ่งที่บอกว่าเหงาเนี่ยเป็นอาการเลยเนาะเพราะตอนนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมครับแต่ดีที่มีการสื่อสารแบบทันทีแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะพูดไปสักประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็รออีก3ปีอีกฝ่ายหนึ่งตอบมา <laughs> ตอนนี้เราจะแบบว่า instantly มากเลยมันทำให้การเรียนดีขึ้นอยากจะถามว่าของไรที่คลาสหนึ่งพอบอกว่าเราปรับการเรียนอย่างเงี้ยมันทำให้เราจะต้องมีคลาสย่อยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่สอนเราจะต้องทำงานหนักมากขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าเรามองใน ICP เนี่ยกระเถิบมาอีกช่องหนึ่งเนี่ยในเรื่องของ collaboration การที่เราจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้เราต้องดึงความร่วมมือจากส่วนไหนบ้างแน่นอนเลยว่า stakeholder หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญที่สุดสำหรับ RISE นะคะในมุมของการให้บริการออนไลน์ให้ได้ก็คืออาจารย์แต่ถ้าเรามองไปลึกๆจริงๆเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็กระทบเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนมาเรียนไม่ได้ เราจัดออฟไลน์เวิร์กช็อปไม่ได้อาจารย์ก็แย่แล้วไม่รู้ว่าจะมีรายได้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยค่ะที่อาจารย์หลายๆท่านให้ความร่วมมือกับ RISE เป็นอย่างดี
<laughs>
การที่จะร่วมกันออกแบบประสบการณ์ออนไลน์ให้มันเกิดขึ้นแล้วก็
อันนี้กำลังคุณจีนกำลังจะบอกหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีความร่วมขอความร่วมมือประมาณนี้แต่ว่าดูอาจารย์จะอิดออดนิดนึง
ไม่
<laughs> ไม่มี
ว่าที่ผ่านมา RISE เองเนี่ยเราเชื่อในการลงมือปฏิบัติธรรมมาก ไม่ใช่หมายถึงปฏิบัติธรรมในเชิงธรรมะนะคะหมายถึงการ ลงมือปฏิบัติมากๆทีนี้
อันนี้เชื่ออยู่เชื่ออยู่มีเดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งมีอาจารย์อันนี้ไม่บอกสถาบันนะแต่มีเพื่อนเขาสอนอยู่ ตรงแถวแจ้งวัฒนะแล้วใหญ่มากอาคารใหญ่ยักษ์อลังการมากเลยนะคืออาจารย์เนี่ยจะมี2รุ่นรุ่นหนึ่งคือรุ่นใหม่ซึ่งเขาก็โอเคกับไอทีไอ้รุ่นหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่แล้วก็บวกกับเก่าๆไปเลย
ค่ะ
ก่อนหน้าโควิดเนี่ย เขามีนโยบายกันแล้วว่าให้อาจารย์เริ่มผลิตคอร์สออนไลน์ แล้วก็มีอาจารย์ที่อยู่ในรุ่นที่2กลุ่ม2เนี่ยก็บอกว่า ไม่เพราะว่าฉันจะไม่พูดกับกล้องไม่เพราะฉันจะไม่กดคอมพิวเตอร์ ไม่ <laughs> เพราะฉันจะไม่ออกแบบใหม่หลักสูตรของฉันต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็เลยให้ทางเลือกว่าแล้วอาจารย์จะทำยังไง อาจารย์ก็บอกว่าก็สุดท้ายก็ย้ายเลยไม่สอนที่นี่เลย <laughs> นี่ทางเลือกของเขาแต่ทีนี้พอถามกลับไปถามใหม่ปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนยอมหมดแล้ว <laughs> อารมณ์นั้นเลยคิดว่าคล้ายๆกันนะครับแต่นี่เป็นบริษัทไอทีไงเข้าใจว่าคนที่สอนเนี่ยน่าจะชินกับเรื่องไอทีแล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง พี่ยอดจะเรียกเขาว่าเป็นรุ่นก่อนอินเทอร์เน็ตนะคือรุ่นพวกนี้แหละ <laughs> รุ่นก่อนอินเทอร์เน็ตซึ่งอาจจะไม่ชินกับไอทีเลยนะครับอันนี้คงไม่มีแบบนั้นใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเรากลับมองว่าเรื่องของ IT นะคะตัวผู้สอนเองหรือแม้แต่ผู้เรียนเองนะคะมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กที่สุดเลยค่ะที่เรากังวลถ้าเรียนตามตรงถ้าคุณสามารถที่จะไลน์คุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ถ้าคุณสามารถ
ครับ อืม
ห้องคุยกับลูกหลานหรือเพื่อนฝูงได้คุณก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ได้เราไม่ค่อยกังวลในประเด็นนั้น
อืมครับ
ที่เรากังวลคือประสบการณ์จากการเข้ามาเรียนมากกว่าว่าทำยังไง
อืม
ให้คนยังได้อารมณ์เหมือนทำจริงเรียนจริง
อืม
อยู่ใน classroom ที่มีอาจารย์จริงนะคะเพราะ
อืม อืม
อ่าครับ
ฉะนั้น หลายๆอย่างเราก็จะคิด
คุณจิน ถามขอถามนิดนึงได้ไหมครับคือที่บอกว่าเป็นประสบการณ์เหมือนมาเรียนออฟไลน์เนี่ย
ค่ะ
ทาง RISE เนี่ยใช้วิธียังไงอะครับเหมือนกับวิธีทำเวิร์กช็อปเนี่ยมันก็เหมือนทุกคนต้องมีอุปกรณ์อะไรกันครบใช่ไหมครับทีเนี้ยทาง
ยก ค่ะ
RISE แก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะคุณทรงกฎแล้วก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่าถึงเลยก็คือว่าหลายๆครั้งเวลามาเรียนกับ RISE เนี่ยอุปกรณ์ใช้เยอะมากเลยนะคะโอ้มีกระดาษ flip chart มีอย่างที่ข้างหลังจินเนี่ยต้องมี Post-it มีอะไรต่างๆเราจะจำลองสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับลูกค้าได้ยังไงนะคะเราก็ทำเป็น Toolbox ขึ้นมาค่ะนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนกับ RISE เนี่ยสามารถที่จะเลือกรับToolbox นะคะเลือกซื้อ Toolbox เนี่ยซึ่งมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ สามารถที่จะนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนได้นอกเหนือจากนั้นอย่างเช่นเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่อง ICP ใช่ไหมคะคุณหมอคิดโชว์ให้ดูเป็นแบบPowerPoint ถูกไหมคะ ของจินเวลาเราถ้าเราจะส่งไปให้นักเรียนนะคะเราส่งเป็นไฟล์ไปให้เขาปริ้นที่บ้านได้แล้วเขาสามารถที่จะทำเองได้แล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแล้วก็พูดคุยประกอบการเรียนรู้เนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดหมอคิดเป็นอาจารย์อยู่สำหรับคอร์ส ICP นี้จินส่งงานทางนี้ได้เลยแล้วจินก็ present ทันทีแล้วทางคุณหมอคิดก็ให้ comment real time ได้ทันทีนะคะก็จะเป็นไปในลักษณะนี้ค่ะ มีการให้ Toolbox เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้ประกอบการเรียนให้สมจริงที่สุดค่ะ
เหมือนกับว่าได้นั่งเรียนอยู่ด้วยกันเลยนะคะ
ทีนี้เรื่อง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับแต่ทีนี้คลาสมันด้วยความที่สมมติว่ามีนักเรียนในคลาสหนึ่งสัก100คนอย่างเงี้ยครับเราจะสอนยังไงอะครับ
โอเค
ให้มันเข้าถึงทั้ง100คนได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เรากังวลมากเลยค่ะว่าถ้าเรามีนักเรียน100คนในห้องเนี่ยแล้วเราบอกเขาเปิดกล้องทุกคนเนี่ยโอ้โหจะมีคนเขินอายไหมนะคะ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าในงานนวัตกรรมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราความกังวลที่อาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยเราเรียกมันว่า assumption นะคะแล้วนั่นก็เป็นหนึ่งใน assumption ที่เรากลัวมากแต่จากการทำการทดลองของเราเนี่ยรอบล่าสุดของเราเนี่ยมีนักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ย 50-60 คนมีอัตราการเปิดกล้องที่เรียกได้ว่าสูงเกิน 90% นะคะ
<chuckles>
ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า เราทราบดีว่าถ้าเกิดเราเปิดให้ 60 คนพูดพร้อมๆกันเนี่ยจะต้องใช้เวลานานมากและอาจจะ
อืม
มีการมีเกิด
อืม
dead air ขึ้นหรือต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม
เราเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเราค่ะจริงๆมีเทคโนโลยีมากมายนะคะที่ทำให้เราประชุมออนไลน์ในลักษณะนี้ได้
ใช่ครับอืม
แต่ว่ามีบางตัวอย่างเช่น Zoom เนี่ยค่ะสามารถจัดเป็นห้องเล็กๆที่เราเรียกว่า breakout room ได้
ครับ
ห้องนึงเนี่ยเราจำกัดผู้เข้าร่วมไม่เกินนี้นะคะเหมือนที่เรานั่งคุยกันมีอยู่6ท่าน
ครับ
นะคะใน 6ท่านที่นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
เราจะมี mentor เข้าไปประกบหนึ่งท่าน แล้วคอยไล่จี้ในห้องเล็กนะคะว่าแต่ละคนคุณฝนเชิญ
อืม
present ค่ะ คุณทรงกฎ present ค่ะนะคะคุณเล็กอศินาเชิญ present ค่ะ
อืม
จากนั้นทุกคนก็จะรู้สึกว่ากดดัน เพราะว่าทุกคนโดน present หมดเลยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันทาง
อืม อ่า
mentor เนี่ยนอกจากจะมาช่วย facilitate ให้เกิดการพูดคุยและ present แล้วเนี่ย facilitator ของเราเนี่ยก็ผ่านการอบรมมาก่อน เพื่อให้ถามสามารถที่จะถามคำถามที่ถูก
ตั้งคำถามเป็น
ให้คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับอันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวกันเพราะว่าคำว่าให้เปิดกล้องเนี่ยพอดีพี่ยอดสอนพิเศษอยู่อีกที่หนึ่งเนาะคือนักเรียนใน52คน
ค่ะ
ไอ้รอบแรกวันแรกออนไลน์เลยนะ คือไม่มีใครเปิดกล้องเลยเขาจะลงภาพอะไรของเขาแล้วมีชื่อถ้าเป็นในซูมก็จะเป็นจอดำๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีชื่อขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เลยสงสัยก็เลย
ค่ะ
test ว่า คือเป็นคลาสเช้า9 โมงครับ
ค่ะ
ที่ you ไม่เปิดกล้องกันเนี่ยเหตุผลคืออะไร ช่วยบอกหน่อยก็ไม่ยอมบอกแล้วบอกว่าอ๋ออยู่บนเตียงนอนใช่ไหมให้กดหนึ่งกดหนึ่งตึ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 ง เราไม่เชื่อหรอกว่าอยู่บนเตียงนอนไม่กดหนึ่งอันที่สองเหตุผลที่สอง กล้องไม่ดีหรือกล้องไม่มีหรือกล้องไม่สวยใช่ป่ะกดสองกดสองตึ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 ง สุดท้ายนี่คือไม่ได้ทำผม ประเด็นคือไม่ได้ทำผมไม่เกี่ยวกับชุดนอนไม่เกี่ยวกับบนเตียงคือไม่ได้ทำผมกลัวออกมาดูไม่ดีแล้วเพื่อนในห้อง50กว่าคนจะเห็นฉันผมไม่สวยนี่กรณีผู้หญิงนะครับที่พอเรา
ค่ะ
break room ที่เมื่อกี้คุณจินแนะนำอ่ะคือซูมมันจะมีปุ่มกดแล้วก็ break room แล้วก็คัดชื่อนักศึกษาเข้าห้องได้เรามี8กลุ่มเข้า8ห้อง
ค่ะ
ทีนี้กล้าเปิดกล้องเพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มเดียวที่เราแยกกลุ่มไว้แล้วกล้าเปิดกล้องพอเปิดออกมาทุกคนกระเซิงหมดเลยแล้วก็อยู่บนเตียงจริงนะแล้วก็อยู่ชุดนอนจริงด้วยเพื่อคลาส9
ค่ะ
โมงเช้าอันนี้ที่คุณจินบอกมานี่สะท้อนมากถ้าใครเข้าใจเรื่องออนไลน์ปรับตัวแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมสุดท้ายใช้วิธีนี้บอกว่าพอดีที่คณะเนี่ยทราบมาว่านักศึกษาบางคนเปิดออนไลน์ทิ้งไว้แล้วก็ปิดกล้องแล้วก็ลุกขึ้นไปกินนู่นกินนี่แล้วก็เปิดเสียงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจฟังแล้วก็บางทีก็ให้น้องมากดเล่นแทนอาจารย์ขอดูหน้าทุกคนเดี๋ยวนี้เลยเปิดกล้องจะถ่ายรูปครับยกกล้องมาถ่ายแปะ
ค่ะ
เปิดกล้องหมดทุกคนกลัวไม่ได้คะแนน <laughs> อันนี้เชิญคุณจินต่อเลยครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไรซ์ปรับตัวใช่ไหมครับว่าเราจะให้คนเรียนมาเรียนแล้วมีประสบการณ์เหมือนกับเรียนออฟไลน์ได้ยังไงซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตอนนี้ใครจะเตรียมเรื่องของออนไลน์แบบว่าทั้งหมดอาจจะอยู่กันอย่างนี้อีกเดือน2เดือนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ